อ่ะส่วนช่วงนี้ค่ะไปดูเรื่องของกลยุทธ์การลงทุนกันสักหน่อยนะคะบรรยากาศการลงทุนวันนี้วันสุดท้ายของสัปดาห์ด้วยนะคะจะเป็นอย่างไรกันบ้างพูดคุยกับทางคุณกันธราลดาวัลย์ ณ อยุธยาค่ะกรรมการบริหารบริษัทหลักทรัพย์ Finansia ไซรัสจำกัดมหาชนนะคะคุณกันธราอยู่ในระบบ video conference แล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณอริยานันท์คุณสุประชัยแล้วก็ท่านนักลงทุนท่านผู้ชมทุกท่านครับ
ครับสวัสดีครับแหมคุณกันทราไม่เจอกันสองสัปดาห์เศษๆเลยนะครับมาสัปดาห์นี้นะฮะหลายคนเฝ้ารอนะครับว่าเอ๊ะการกลับมาของคุณกันทราวันนี้ประเมินตลาดวันนี้ยังไงบ้างครับ
รู้สึกกลับมาจะเหมือนเดิมแล้ววันศุกร์หลบๆ
เหมือนเดิมใช่ไหม
อุตส่าห์หนีไปต่างประเทศไปแก้ดวง
อ๋อ
โอ
มานะครับกลับมาก็ยังกระพริบตอนนี้กระพริบก็แต่ไม่ได้มากนักนะครับ
ค้รับ อืมครับ
ค่ะ
งบประมาณสักหนึ่งถึงสองจุดได้โดยประมาณ
อืมครับ
นะครับ ก็ผมคิดว่าปัจจัยที่ตอนนี้นักลงทุนเนี่ยให้ความสำคัญแล้วก็มองอยู่ ก็น่าจะเป็นในเรื่องของตัวเฟด
อืมครับ
นะครับที่รู้สึกออกอาการมาเหมือนกับว่าที่ผ่านมา ก็พยายามตอกไอ้ตัวเงินเฟ้อเนี่ยนะครับตอนแรกๆก็ตอกแรงๆแรงๆแรงๆพอเบามือพอเบามือมือสักคราวนี้
อืม
ดื้อขึ้นมาอีก นะครับ
ครับ
ก็ดูเหมือนว่าจะต้องออกแรงกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
อืม
ขึ้นทีละ ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดห้า เป็นมุมมองแบบนั้นก็เลยทำให้สินทรัพย์เสี่ยงทั่วโลกเนี่ยก็เกิดอาการกลัวเหมือนกันนะครับก็ทำให้หุ้นไทยเองก็ได้รับผลกระทบแต่เมื่อวานนี้โชคดีครับก็เหมือนเดิมนะครับที่เดลต้าก็
อืม อืมครับ อืม ครับ อ่า
ช่วยทำให้ดัชนีขึ้นมาได้ประมาณสักเมื่อวานบวกสิบจุดนะครับ
อืมครับ
เดลต้าก็เป็นเดอะแบกไปสัก เจ็ดแปด จุดได้
อืมอืมอืมครับครับ
นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ทำให้ตัว ดัชนีดูดีขึ้นด้วย
อืม
นะครับถ้าวันนี้เนี่ยดัชนียังยืนหนึ่งหกห้าศูนย์แต่ภาษาวัยรุ่นบอกยังไม่เสียทรง
ครับ อืม ยังไม่เสียทรง
นะครับยังยืนได้
ครับ
นะครับในในช่วงนี้เนี่ยผมคิดว่าถ้าเมื่อกี้เราคุยกันถึงบอกว่ากลยุทธ์เนี่ยแน่นอนกลยุทธ์ในช่วงนี้คงเป็นลักษณะของไซด์เวย์
อืมครับ
นะครับ ฉะนั้นเนี่ยพอเราได้กลยุทธ์มองภาพใหญ่ว่าไซด์เวย์นั่นคือถ้าใครจะ ลงทุนระยะสั้นเนี่ยก็คงต้องรอตอนหุ้นปรับตัวลงมาก่อน
อืม
นะครับ
ครับ
แล้วค่อยเข้าไปซื้อแล้วขึ้นมาก็ขายไปนะครับสำหรับกลยุทธ์ในการเล่น
อืม ครับ
sideway จะเป็นอย่างนี้นะครับเราฝ่ายวิเคราะห์เราเองก็มองกรอบอยู่ที่ประมาณสักหนึ่งหกห้าศูนย์ถึงหนึ่งหกกรอบบนน่าจะอยู่ประมาณสักหนึ่งหกหกห้านะครับโดยประมาณนะครับ
อืม อืมครับ
โดยที่ ในเรื่องของ เศรษฐกิจในเรื่องของ จี ดี พี ออกวันนี้คงมี จี ดี พี บ้านเราแต่คงประมาณสัก
อืม
สามจุดสอง ก็ไม่ได้มีอะไร
อืม
เซอร์ไพรส์นะครับน่าจะเป็นไปตามคาด
ครับ
แล้วปีนี้ก็น่าจะโตได้ก็น่าจะไปตามดูกันตรงนั้นนะครับแต่เชื่อว่า มุมมองเส้นเด็กวันนี้นะครับหรือในช่วงนี้น่าจะเป็นลักษณะของไซด์เวย์ด้วยแล้วก็
อืม
รอข่าวด้วยนะครับที่จะเข้ามากระตุ้นทำให้
อืม
ตัวเส้นเด็กเนี่ยเดินต่อไปข้างหน้าได้ครับ
อืมนะครับเอ๊ะคุณกันทราครับถ้ากลับมาดูในแง่ของเชิงของปัจจัยพื้นฐานกันบ้างฮะเพราะดูแล้วหัวหอกในกลุ่มพลังงานอย่างปตทก็ออกมาแล้ว เก้าหมื่น กว่าล้านบาทหัวหอกในกลุ่มไฟฟ้าก็ออกมาแล้วอย่างกราฟเนี่ยกำไรก็โอ้ทะลุไปค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันหมื่นล้านเหมือนกันเนี่ยตรงนี้เนี่ยเออมันบ่งบอกอะไรมากน้อยแค่ไหนไหมครับสำหรับบรรยากาศนับจากนี้ไป
คืออย่างในเรื่องของกลุ่มปตทเนี่ยเราก็ดูในช่วงนี้นะครับคุณสุภชัยดูน้ำมันมันนิ่งอะไรขนาดนี้เนี่ยนะครับตอนนี้
ครับอืมฮะ
นะครับ ค่อนข้างจะนิ่งเพราะเราเนี่ยต้องการได้พลังคือคือรู้อยู่แล้วล่ะดัชนีบ้านเราถ้าพลังงานมามันก็จะมาด้วยนะครับ
อืม ครับ
ฉะนั้นมันก็บอกเหมือนกันครับว่าโอเคพลังงานดูแล้วก็นิ่งๆกลุ่มไฟฟ้าออกมาก็ดีนะครับเอ่อตอนนี้มันจะมีอ๋อถ้าถ้ามีกังวลก็อาจจะกลุ่มแบงก์มีบ้าง
อืม อืมครับ อ๋อครับ
อ่าแบงก์ชาติเหมือนส่งสัญญาณว่าเอ้ยหนี้ครัวเรือนเป็นไงหนอ
อืม ครับ
นะครับเมื่อวานจะเห็นว่ามีแรงขาย K-Bank ออกมา
ครับ
นะครับแล้วเพราะว่าเขาก็เกี่ยวพันกับพวกรายย่อย
อืม
เอส เอ็ม อี ซะเยอะนะครับถ้า เอส
อืม
เอ็ม อี พวกท่องเที่ยวก็ดีถ้าไม่ใช่ท่องเที่ยวก็อาจจะต้องมีความกังวลว่า
ครับ
แบงก์ชาติจะออกมาตรการอะไรมาหรือเปล่าก็เป็นในตัวที่
อืม
บอกถึงเมื่อวานได้นะครับสำหรับ K-Bank ที่ที่เป็นตัวแทนสำหรับกลุ่มแบงก์ได้ส่วนในกลุ่มโรงพยาบาลออกมาค่อนข้างดีทีเดียว
อืม อืมครับครับเอ๊ะถ้าครับ
นะครับฉะนั้นเนี่ยเราคงต้องมาดูกันว่าเอ่อเมื่อกี้ผมย้อนไปถึง จี ดี พี นะครับถ้าถ้าจะเห็นว่านักท่องเที่ยวมาดีแล้วนะครับแต่ตอนนี้เราต้องไปดูว่าไอ้
อืมครับ
consumption น่ะมันต้องมาด้วย
อ๋อ มันต้องมาด้วย
นะครับถ้า consumption มาด้วยเนี่ยก็จะทำให้ตัวเอ่อ
อืม
จี ดี พี บ้านเราในปีนี้ก็จะโตดีพอโตดีเนี่ยแบงก์ก็โตดี
อืม
ในเรื่องของหุ้นก็โตดีไปด้วยเมื่อกี้คุณสุภชัยถามถึงปัจจัยพื้นฐานเนี่ยภาพรวมๆเราให้ไว้เคยเราคุยคุยกันใช่ไหมครับว่า
อืม ครับ
ดัชนีน่าจะอยู่สักประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ สำหรับปีนี้
อืมนะครับ
อ่านั่นคือภาพพื้นฐานใหญ่แต่ตอนนี้เนี่ยมันก็คงเอ่ออยู่ในแนวเรื่องของการที่ดูว่า
อืม
quarter สี่เป็นยังไงคาดการณ์ quarter หนึ่งเป็นยังไง
อืมอืม
ส่วนใหญ่หุ้นที่ quarter สี่ตอนนี้มันที่จริงเข้ามา
ครับ
quarter หนึ่งเข้ามาจะครึ่งค่อนแล้วนะครับก็คงจะพอเห็นภาพ
อืม ครับ
ผลประกอบ quarter หนึ่งปีนี้ได้
อืมครับ
นะครับภาพ bottom ต่างๆก็น่าอาจจะเกิดไปแล้วใน quarter สี่
อืมครับครับ
นั้นก็มีหลายหุ้นที่ออกมาพอผลประกอบการออกมาก็มีการเด้งเพราะบอกว่า bottom ไปแล้วก็หลายหุ้นนะครับฉะนั้นนี่ในช่วงนี้เนี่ยผมคิดว่ายังเป็นภาพเดิมครับที่บอกว่าลักษณะของมันคือ
อืม อืม ครับ อืม
sideway งั้นเราต้องจับกลยุทธ์ตรงนี้ให้ได้ว่ามันเป็นภาพของ sideway อยู่ครับ
อืมอืมนะครับเอ๊ะถ้าดูจากตรงนี้ฮะเอ่อด้วยด้วยความที่เป็น sideway แบบนี้นะฮะเอ่อสำหรับคนที่มีเงินเย็นๆบ้างฮะเอ๊ะอาจจะหาจังหวะได้ไหมว่าเออถ้าเกิดลงทุนระยะยาวสามเดือนหกเดือนข้างหน้าเนี่ยเอ๊ะตรงนี้เนี่ยจะมีกลุ่มไหนไหมฮะพี่กันราเขาดูแล้วเนี่ยมันลงมาลึกหรือว่าเอ๊ะมันมีโอกาสที่จะเด้งได้เร็วกว่า
จริงๆไอ้กลุ่มที่ พวก domestic นะครับพวก reopening เนี่ยเราก็ยังก็ยังได้อยู่แหละนะครับกลุ่มแบงก์มองไปยังไงเขาก็ยังเป็นภาพเกี่ยวกับคือเป็นภาพตัวใหญ่อยู่กับ
อือฮึ อือฮึครับ
จี ดี พี นะครับถ้าเขามีปัญหาอะไรเนี่ยแล้ว
อือฮึครับ
มันร่วงลงมาเนี่ยผมคิดว่าก็เข้าไป ซื้อได้แล้วถือยาวได้อย่างที่คุณสุภชัยต้องการนะครับสามเดือนหกเดือนเพราะว่าเทรนด์ดอกเบี้ยมันก็ยังเป็นแนวโน้มขึ้นอยู่
อือฮึ อือฮึ อ๋อ อ๋อครับ
นะครับแล้วแบงก์บ้านเราก็มีความแข็งแกร่งอยู่แล้วระดับหนึ่ง
อือฮึ
นะครับยังไงก็แข็งแกร่งอยู่แล้วแต่อาจจะมีกระทบบ้างเออผมว่าผ่านโควิดมาได้ผ่านจุด
อือฮึ อือฮึ
เดลไลท์มาได้อย่างนั้นเนี่ยแสดงถึงความแข็งแกร่งพอฉะนั้นเนี่ยทานใดที่อยากจะถือยาวเนี่ยกลุ่มแบงก์ก็ยังเป็นกลุ่มที่
ครับ อื่ม
ยังยังน่าสนใจอยู่
อืม
นะครับ
ครับ
ส่วนถ้าเป็นหุ้นรายตัวเนี่ยทางทางฝ่ายวิเคราะห์เราวันนี้เนี่ยแนะนำหุ้น ICHI
อืม ICHI นะครับครับ
นะครับ นะครับเป้าหมายปัจจุบันเนี่ยก็บอกฝ่ายวิเคราะห์บอกอยู่ สิบสองบาทห้าสิบ แต่ก็มีโอกาสที่จะปรับขึ้นไปได้
อืม
ปรับเพิ่มขึ้นได้เพราะว่า
ครับ
ตัว ผลประกอบการ quarter สี่ครับเขาก็ดีเกินคาดอย่างที่เราเคยคุยกันนะครับอะไรที่ดีเกินคาดนี่ดีเสมอ
ครับ อืม อืม อืมครับ
นะครับและ product ใหม่ๆที่ออกมาเนี่ยก็ได้รับผลตอบรับที่ดีจากตลาดด้วยนะครับประกอบกับต้นทุนพวกเม็ดพลาสติกอะไรก็ลงด้วยนะครับ
ครับ ครับ
ฉะนั้นเนี่ยเขาบอกมีเขาบอกมีแนวรับอยู่ที่ประมาณสัก สิบเอ็ดบาทเจ็ดสิบ นะครับแนวต้านสัก
อืม
สิบสองบาทเจ็ดสิบ ถึง สิบสาม บาท
อืมนะครับนะครับเอาละ
อะไรอย่างนี้ครับงั้นอย่างที่เรียนย้ำนะครับถ้าดีเกินคาดเนี่ยควรควรจะหาจังหวะเข้าซื้อ
อืม
ถ้าถ้าเท่าคาดเนี่ยอาจจะมีแรงขาย sell on fact ได้
อืมนะครับเอาละครับพี่กันทราครับวันนี้ขอบพระคุณมากนะครับพี่กันครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีทั้งสองท่านครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับครับ
นั่นก็คือคุณกันทราลดาวัลย์ ณ อยุธยานะคะ จากบริษัทหลักทรัพย์ Finansia ไซรัสค่ะ
ครับก็ดูแล้วพี่กันทราบอกว่าดูแล้ว sideway นะ
ใช่
มันก็มีเรื่องของเฟดเนี่ยกลับมาให้กังวลอีกแล้วทำให้ตลาดอ่าที่ก็เขาเรียกว่าสินทรัพย์เสี่ยงอย่างตลาดหุ้นเนี่ยก็แน่นอนแหละครับก็ได้รับผลกระทบในเชิงเชิงลบไปด้วยในแง่ของแรงกดดันนะครับก็ลองจับตาแต่ว่าดูเหมือนวันนี้
ค่ะ
Finansia ให้ตัวเดียวเลยนะ
ใช
ICHI
่
ICHI นะครับราคาเป้าหมายอยู่ที่ สิบสองบาทห้าสิบ นะแนวรับอยู่ที่ประมาณสัก สิบเอ็ดบาทเจ็ดสิบ ก็ลองดูแล้วกันนะครับ
ก็ ICHI นี่แนะนำเพราะว่างบไตรมาสสี่ปีหกห้าออกมาแล้วมันดีเกินคาดจริงๆ
อืม อ่าแล้วถ้ามองไปข้างหน้าเนี่ยราคาพวกเม็ดพลาสติกที่ปรับตัวลดลงเนี่ยเป็นผลดีนะเพราะแพคเกจจิ้งเขาจะต่ำลงนั่นเองนะครับ
ค่ะ ใช่